สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ หลังจากปีใหม่ช่วงโควิดนะครับ ก็ไม่ค่อยได้จะไปไหนกันนะครับ วันนี้มีทีเด็ดนะครับมาหาคุณป้า ชื่อป้าจันแต่ไม่รู้ว่าแกจะอยู่เจอแกหรือเปล่าเพราะว่าป้าจันนี่เป็นคนที่บอกเลขนะครับ ก็ถือว่ามีเลขเด็ดอยู่พอสมควรนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะไปดูสวนของแกของแกสวนแกแกจะทำเกษตรพอเพียง มีเลี้ยงปลาปลูกผักปลูกอะไรหลาย ๆ อย่างครับยายยายจันเดี๋ยวไปถาม
ทั้งปลาทับทิมทั้งปลาดุกทั้งปลานิลปลาสามสาม
ไปไปหาลุงก่อนพอนี้เห็นตาแล้วตาอยู่ด้วย เดี๋ยวไปหาตาก่อนครับ ไปไปด้วยกันครับ
ตาพองตาพอง
ตาพองครับ ตาอยู่ตรงนี้เลยเอาได้ไหมเนี่ยมันซูมถึงไหมอ่าสวัสดีครับตาพองเนาะนี่คือก็นี่คือตาพองครับเจ้าของสวนที่นี่ แกตานี่ทำทำสวนตรงนี้กี่ปีแล้วตา
ทำมาสามปี
ทำมาสามปีแล้ว
ครับ
ปลูกอะไรบ้างที่สวนของตาเนี่ย
โอ้ยนับไม่ได้เลยครับ ประมาณห้าสิบอย่างคงจะได้มั้ง
โอ้ห้าสิบอย่างวันนี้
หรือว่าเลย เลยห้าสิบ
วันนี้เดี๋ยวให้พาชมสวนนิดนึง อันนี้สระเลี้ยงอะไรป่ะ
เออปลานิล
ปลานิลเลี้ยงปลานิลด้วย
ครับปลาปลาทั้งปลานิลทั้งปลาดุกทั้งทับทิมปลา
โอ้ในสวนดูจากสวนในพื้นที่กี่ไร่ตา
เจ็ดไร่เศษ
เจ็ดไร่เศษๆ
ๆครับผม
โอ้
เจ็ดไร่สามไร่
ซื้อเหรอครับ
ซื้อมาสี่ห้าปีแล้วห้าหกปีแล้ว
อ๋อซื้อมาสี่ห้าปีแล้ว แล้วเห็นตรงนั้นที่ทำขุดร่องหรือว่าอะไร
เออไอ้นี่ก็จะปลูกฝรั่งก็ลงฝรั่งเลยนะ
อ๋อ จะลงฝรั่ง
ครับเอาเอามาเก็บไว้แล้วนี่เอามาทำไว้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ลุงพาไปดูสวนชมสวนของลุงนิดหนึ่งนะครับวันนี้
นะ ครับยมก็ได้
นะครับป่ะเดี๋ยวให้ลุงพาชมก่อนนะครับ
เออ
ว่าสวนลุงนี่ ร่มรื่นดีนะครับ
เออเด็กเด็กมาปีใหม่ก็มาปีนะเพราะว่าเอามาเอามาทำใหม่
นอนนี่ก่อนตา
ครับก็นอนนี่ทุกวันเลย
อืมตานอนนี่นะครับ
ใช่ไหม ครับ
โอ้บ่หนาวบ่
ถ้า
นี่มีต้นฝรั่งเขาเรียกฝรั่งอะไรอะตา
ไอ้พลังงานจิ้มจู้นั่นแหละ
อ๋อฝรั่งกิมจู
ครับผม
แล้วเอาพันธุ์มาจากไหนอ่ะ
เอามาจากกรุงเทพ
เอาพันธุ์มาจากกรุงเทพ
ครับคนมาจากกรุงเทพเลย
โอ้แล้วทำไมไม่ซื้อแถวบ้านเรา
โอ้ยบ้านเราบ้านเราไม่มันพันธุ์ไม่ดีไง
อ๋อบ้านเราพันธุ์ไม่ดี
ครับ
อ๋อนี่มีประมาณหนึ่งร้อยต้น
ครับ
แต่ยังไม่ลงหลุม
ยังไม่ลง พอลงไม่ได้ไหม
อืม
ช่วงนี้มันลงไม่ได้หน้าแรงแล้ว
สวนสวนตาแกก็จะมี
อ้าวเอาแล้วยายไปไหน
ยายก็ไม่ได้มายายไปซื้อออกซื้อของ
อ๋อยายไปซื้อของสงสัยจะไม่ได้หวยแล้ววันนี้
เออไม่ได้แน่นอน
ปลาตายังอยู่เหมือนเดิมไหมนี่ปลาเนี่ย
เออยังอยู่เหมือนเดิม
อันนี้ปลูกปลูกข้าวโพดอะไรตา อันนี้ปลูกข้าวโพดอะไร
แล้วข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ครับผม
ปลูกเยอะไหม
ก็แค่นี้มันดินมันมีแค่นี้
อ๋อ ปลูกแค่นี้
ประมาณเกือบไร่
แล้วขายได้เยอะไหมเนี่ย
ประมาณสามพัน.
อ๋อ ขายได้ประมาณสามพัน ใช้เวลาปลูกนานไหมตา
เดี๋ยวมันก็สองเดือนเศษนี่แหละ
สองเดือนเศษ
ก็เก็บแล้ว
อ๋อ ตาก็จะปลูกด้วยก็เก็บไปขายด้วย
ครับ
มีกะเพรา มีอะไรด้วยมี
พอ พอเอาพอพอเก็บเสร็จก็ขุดปลูกใหม่ขึ้นมาปลูกใหม่ต่อ
อืมครับ
ต่อไปเรื่อยๆก็ทำไปไม่หยุดทั้งปีทั้งชาติอย่างนี้
ทำไปไม่หยุด
โอ้ทำไปเรื่อยๆ
นี่ก็ปีปลูกไปเรื่อยๆเนาะ
ไอ้ไหนว่างไอ้ไหนว่างก็ลงต่อต่อไปไอ้นี่ก็พลิกไอ้นี่ก็ปลูกใหม่
อืม ใช้เวลาว่าง
ครับ
ใช้เวลาว่างมาปลูก
ไม่ไม่มันไม่ให้มันไม่ให้ที่ที่มันว่างไง
อืม
ที่ว่างก็ลงมาเรื่อยๆ
โอ
อื้ ม
มีกล้วย มีกล้วย โอ้
อ้อ
อันนี้อันนี้
หักปีกล้วย
อันนี้หักปีกล้วยให้แล้วครับ
อย่าหักเดี๋ยวจะมันมาหักมาขาด
มันหักบ่ขาด
ไม่
หมุนครับหมุนครับ
กล้วยทำไมกล้วยมันกล้วยมันไม่ออกกลาง
โอ้
โอ
ต้นเหรอ
้
ฮะ
กล้วยมันต้องออกกลางต้นนะ
เอ้ยไม่ใช่มาทำไม่ใช่มาหาหวยกลางต้นกล้วยก็จะมาจมสวน
ฮะ ผมมาชมสวนยังไม่ได้หาหวย
เออ อืม
มันหาหวยนั่นคือเรื่องบังเอิญ
ก็เลือกคนละอย่างเนาะ
นี่กล้วยหอมทองนะ
หาหวยเรื่องบังเอิญนะครับ แต่ตอนนี้เรามาหาหาชมสวนก่อนนะครับแล้วที่สวนของตาก็จะมีโอ้ปลูกอันนี้ก็
ครบหมด
ปลูกหมดทุกอย่างนะ
อ๋อ อ๋อทุกอย่างเนี่ยละประมาณห้าสิบอย่างคงจะ
คุณผู้ชมครับ
เลยนั่นแหละ
ประมาณห้าสิบอย่าง
นี่กล้วยหอมทอง
อันนี้ก็จะเป็น
ขูดเลขวะ
มีทุกอย่างแต่มันไม่มาก
กล้วยหอมทองครับ
กล้วยหอมทอง
ไม่รู้แต่ว่ามีทุกอย่าง
แพงนะ
นี่นี่ก็จะเป็นถั่ว ถั่วฝักยาวเนาะ
ครับ
เนี่ยเริ่มมีครบแล้วเนี่ย
โอ้เก็บเก็บขายแต่ในหมู่บ้านใช่ไหมเนี่ย
เก็บขายอยู่เมื่อวานเก็บขายอยู่
โอ้ขายทุกทุกวี่ทุกวันดูดิ
เมื่อวานเก็บไปแล้ว
ครับแทบทุกวันแหละ
แกไม่ค่อยเน้นสารพิษ แกเน้นแบบอินทรีย์
บางทีก็เว้นวันสองวันมันออกมากเราก็
แถวนี้เขามีวัวควายปล่อยไหม
เอ้ยเดี๋ยวนี้ปล่อยไม่ได้แล้วนาปงนาปังครับ
อ๋อ ปล่อยไม่ได้ ดีเลยโชคดีเลยเนอะตา
แต่ก็ล้อมรวดหนามไว้
โชคดีวัวมันไม่มีวัวควายมันก็โชคดีไปอีกอย่างหนึ่ง
แต่งกไว้มันมากเกินไปแต่ว่าก็ล้อมรวดหนามบ้าง อะไรผักกาดอะไรกวางตุ้งกวางตุ้ง
ผักกาด กวางตุ้ง
ครับ
โอ้กวางตุ้ง
เนี่ยเพกาแกยังปลูกเลย
กันโควิดได้นะ
เนี่ยกันได้เลย
เพ
อันนี้กันโควิดได้
เพกา
เออแล้วก็คันแล้วก็คันดาผักบุ้งหอมเปรย์
อันนี้การโควิดได้กินดิบเลยใช่ไหมนี่
อืม
กินดิบเลย
นี่หอม
เด็ดกินเลย
หอมเปรย์ก็ผสมผักบุ้งอยู่นะนี่เดี๋ยวว่ามีแต่ผักบุ้งเฉยๆนะ
โอ้ นี่ก็มีมีผักเล็กๆ
คันนา
น้อยๆ
คันนา
ตาก็ปลูก
นี่ตาหวานข้าวบอก
ไว้
หวานข้าวตัวนั้นหวานข้าวเมื่อวาน
โอ้ นี่แปลงนี่เยอะนะเนี่ย อันนี้มีเยอะเนี่ย
ครับนี่เจ็บทีสองทีแล้วนี่
โอ้
โอ้ นี่
เนี่ยแหละในเพกานี่แหละเพกาเตี้ย
นะครับ โอ้สวนตามปลูกเยอะมากเลยเนื้อที่เจ็ดไร่นะครับ
อ้าวครบหมดเนาะ
เนื้อที่เจ็ดไร่
ก็เดินไปต่อไปเรื่อยๆเดินไป
โอ้ อ่าให้ตาพาชมครับตอนนี้ชมสวนกับตาก่อน
อืมอ่า เออ
เรื่องหวยไว้ทีหลัง ตอนนี้ต้องมาหาอะไรกินแถวนี้ก่อน
ตรงนี้แกก็ทำนาปังนะ ตรงนั้นก็มี
เป็นน้ำล้อมรอบเลยนะแต่หลักๆแกมะม่วง
ของแกจะเป็นมะม่วง
เมื่อวานก็ตัดได้ต้นหนึ่งปลูกปลูกปลูกต้นนี้เลยเดี๋ยวแต่ได้เก็บแล้วแต่
ตาก็จะมี อันนี้เพิ่งลงเอาออก
ประมาณสองอาทิตย์
พักดินก่อนสองอาทิตย์
ครับตาตาย
ตากดินไว้ก่อนสองอาทิตย์แล้วค่อยลง
อ๋อ
อ๋อ อันนี้ก็เป็นแตง
แตงกวา
เป็นแตงกวา แตงกวานี่ปลูกนานไหมครับ
นี่นาผมเองนะครับ
โอ้ก็เดือนแตงกวา
นี่นาผมเอง
ยกไปจนหัวจนหางนี่
อันนี้ปลูกนานไหมตากว่าจะได้ได้ลูก
ไป โอ้ยมันเดือนเดือนกว่าๆเลย
กี่เดือน
มันก็สองเดือนมันก็เจ็บแล้ว
สองเดือนได้เก็บ
ครับ
สองเดือนได้เก็บเลย
นี่มันก็เริ่มเป็นแล้วเจ็บเป็นแล้วเลย
โอ้ อะ
นี่ปีกล้วยก็ขายมาแล้วตอนนี้
โอ้กล้วยก็ปลูกเยอะครับ
แล้ว
โอ้ คือลมแรงแท้
ลมแรงลมแรง
โอ้กล้วยนี่ลูกใหญ่เนาะกล้วยหอมทอง
เยอะแยะ
นี่นะ
ไหนนา
นะ
ท่าน
ชัดชัย
นะนะ
ชัดชัยก็อยากกวดน้ำ
อ๋อ
เองท่านชัดชัยก็อยาก
หวานข้าวแล้วบ่
จะไม่ทำนะครับ ไว้เฉยๆครับ
ท่านชัดชัยอยากอวดน้ำตัวเองไม่ทำอะไรหรอกครับ
อ่าฮะ
นะ
อยากอวดซื่อๆครับ
นี่เฉยๆครับไม่ต้องทำครับ
อันนี้ก็เตรียมจะทำแล้ว
ของเขานะครับนั่น
อีกประมาณสองอาทิตย์
สุดตรงกลางเลยครับ
ถึงนู่นนะ
ถึงคลองเลย
ขอให้เก๋เนี่ย
อืม
ไอ้ที่พาพี่ไปใช่ไหม
ใช่แล้วก็ฝั่ง
ตรงตรงมุมนั้นน่ะ
แล้วก็ตรงตรงไฟไหม้มุมหนึ่ง
ตรงมุมนั้นที่พาพี่ไปใช่ไหม
ครับ
แต่ไถแล้วบ่นี่
ไปแล้วปั่นแล้ว
ไถทั้งไถทั้งปัด
ปีหน้าตาก็ออกรถไถเองนะครับผม
มันหนาวบ่อยเกินไปแล้วนี่มันสู้หนาวกัน
ปีหน้า
แล้วก็หนาวแล้วก็
ของตาเนี่ยคือมีน้ำล้อมรอบเลย
ตานี่ก็จะทำบ่อสระล้อมรอบ
ห้อง
ล้อมรอบเลยคลอง
เอาเขาบอกธนาคารน้ำไง
เนี่ยทำอย่างนี้ อ่า
น้ำมันจะไม่แห้งง่าย ๆ มันก็มีธนาคารน้ำรอบๆ
เอ้ตาตาตา
บอกเจ้าของที่ที่ทำไปเรื่อยๆแล้วเอาข้าวกับเปลี่ยนแปลง
ยกกระเป๋าของทำไปเรื่อยๆบ่
ปีนี้ปีนี้ก็ทำไปหมดสามหมื่นแล้วเราชมยกร่องสุดจะ
ได้
ใครใครมาใครมาไถนาไถอะไรให้
ปลูกอะไร เฮ้ยก็แถวบ้านนี่
โอ้ไม่ตาบอกว่าตาลงทุนไปแล้วสามหมื่นเนี่ย ตาเอาเงินสามหมื่นจากไหนมาลง
ปรับปรับพื้นที่
ยกกระโปรงกระเป๋านี่แหละก็ขายของเนี่ย
ยกกระเป๋า ขายของขายของนี่ได้เยอะเนี่ย
ขายของ ก็เก็บของเรานิดเนาะทั้งปีทั้งวัน
อ๋อได้ได้เก็บเก็บมาก็
เริ่มจากเล็กๆไง
ลงเรื่อยๆ
พอได้ก็นี่ก็ขายไป
เออ ขายตรงนี้
โอ
เอาขั้น้ต่ำแบบอยากไม่ได้เลย
อันนี้ก็ สีเล็กๆมันจะไม่ไม่ไม่ขายแพงขายถูกๆ
อัน ผมผมถามหน่อย ตอนเนี้ย ตาปลูกกล้วยเนี่ย กล้วยหนึ่งหวีเนี่ยตาขายได้
มันมันมันเกี่ยวแก่กันมันมันมีไอ้ที่ว่าลูกโตไหมแล้วก็หวีใหญ่ไหมมันก็เป็นงั้นแหละมันก็ขายตามลูกถ้าลูกถ้าลูกสวยๆลูกก็ห้าบาทเลย
ครับ ก็นั่นแหละอะ สมมติว่า
ที่ว่า
โอ้ลูกลูกหนึ่งห้าบาท
ครับ
ลูกหนึ่งนี่นะ
ครับนับว่าเป็นลูก
อ๋อแต่ถ้าไม่สวยนี่ก็บาทหนึ่งสองบาท
เออถ้า ถ้าถ้าไม่สวยก็หวีขนาดนี้ก็ไม่กันสิบบาทยี่สิบบาทเหมือนกันเลยนะ
อ๋อ
ก็แล้วแต่
ก็พอขายได้อยู่
ขายไม่มีเว
แล้ว
อันนี้ไม่แห้งเลย
แล้วอะไรเขาสวนตาที่ตาผมขายได้ดิบได้ดี
ก็อะไรเราพวกตัวแดงเนี่ยมันขายแทบทุกวัน
อ๋อพวกพวกทัวร์นี่ขายได้ตลอด
ครับมันหมุนเร็วนะ
รายได้วันละ
ขายได้
แต่ว่ากล้วยก็ไปเรื่อยๆกล้วยก็
สามร้อยบาท
อ๋อ
ไปไอ้ไหนแก่ก็ตัดขายไปขายอะไรเรื่อย
อืมไอ้พวกผักนี่ขายได้ทุกวันใช่ไหม
แทบทุกแทบทุกวันเลย
แทบทุกวันเลย โอ้นะครับ
ตัวนี้ก็เว้นวัน
ทุกวัน
เว้นวันขายวัน
วันนี้เราจะมาเดินดูสวนคุณตาก่อนนะครับ เดินดูสวนของคุณตา
ก็มันออกไปเรื่อยๆเลยกล้วยหน้าแล้งเนาะดินมันก็แห้ง
มัน เป็นความสุข เป็นความสุขของคนได้ทำ
อ่ารอบรอบคลอง
เอมีมีมี
คลองรอบนา
เล่นรอบเลยนะ
ครับกันวัวกันควายครับ
รอบ รอบนาเลยโอ้
ครับ ถ้าถ้าปีนี้ผลดีก็โอ้โหป่าป่าธรรมชาติเต็มแต่ว่าผลมันมันมัน
ไม่ถ้าแถวบ้านผมนี่ขุดอย่างนี้ มันไม่ได้ล้อมวัวล้อมควาย มันเรียกวัวเรียกควายมาเลย
เอาควายมันลงไม่ได้ไง
วัว
ก็
เออมันสูง
ควาย มันลงมาดื่มน้ำไง
อันนี้มันลงไม่ได้ไม่มีที่ลงคนลงไม่ได้แต่คนยังไม่อยากจะลงเลยหนาวเดี๋ยวมันก็ลึกประมาณสองเมตรกว่า
เออ อืม
ที่เผาน้ำหอมนะปลูกยังไม่ถึงปีเลย
อ่า
ประมาณเดือนหกเดือนเจ็ด
ตาก็ปลูกปลูกหลายหลายอย่าง
ที่ผ่านมา ไปเรื่อยๆ
แล้วมะม่วงนี่ขายได้ไหมตา
อันนี้ อันนี้ก็ขุดมันมันมันย้อนเขาเรียกมันย้อนนะขายหมูดีที่เกิดเลย
อืมไม่ไม่แล้วมะม่วงที่ตาปลูกนี่ขายได้ไหม
ขายได้ขายเป็นลูกครับ
ขายขายเป็นลูก
ครับ
ไอ้ปีที่แล้วได้ขายไหม
เลยขายทุกปี
ขายทุกปีปลูกมากี่ปีแล้ว
แต่ปีสมมูลไม่แต่ปลูกมาสี่ปีก็ใหญ่สี่ปีแต่ต้นเล็กนั่นก็สามปี
อยากมาดูที่ตาปรับ
ต้นใหญ่สี่ปี
อืม
นี่ไงมะม่วง
คนเดินหากิน
นี่นี่ต้นเล็ก
ออกลูกแล้วครับ
ผมดีกว่า
มันแข็ง
ผมท่านผู้ชมครับ
ตกปีตกลาย
ก็พา
เนาะตาเนาะ
นู่นเขาเดินทางนู่นเขาถอยเลยถอยเลย
ไม่นี่มะม่วงออกลูกแล้วนี่
ยานล่ม
ครับมันเขาเรียกมะม่วงเบา
นี่
อ๋ออะไรมะม่วงอะไรนะที่
มะม่วงออกแล้ว
มะม่วงเบานี่แหละมาเรียกมะม่วงเปรี้ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวก็ได้ขายแล้ว
ขายดี นี่นะอันนี้ อันนี้มันไม่มันแถวบ้านผมมันมะม่วงแก้วหรือเปล่า
มะม่วงพันเบา
จะออก อ๋อ จะออกเปรี้ยวๆนะ
ก็เปรี้ยวเลยขายดี
เห็นไหมนี่
ได้มีทุกวันนี้
ทำทุกอย่างที่กินเนี่ยกินทุกอย่าง
โอ้
ทำตัวอย่างกินได้
คุณตา คุณตานี่ปลูกเยอะ
มะพร้าวนี่ก็ประมาณเจ็ดสิบต้นนะนี่
โอ้
แต่สามปีได้รับผลด้านโน้นสองปี
นี่ผมผมผมอยากทำอยากทำเกษตรแนวเนี้ยครับทำเกษตรแนวเนี้ยผมอยาก
เนื้อที่ประมาณห้าไร่ถึงหนึ่งไร่
นี่เห็นไหมไอ้
ทำตอนเนี้ยที่ที่ล้อมรั้วที่ล้อมรั้วบ้านของตัวเองอะจะทำเกษตรพวกแนวเนี้ยจะปลูกพวกอ่ามะม่วงปลูกอะไรเนี่ย พวกสะเดาพวกอะไรเนี่ยชอบ เดี๋ยวไปด
มะม่วงูนี่ก็ประมาณ
ตรงที่ตาแกขุดขุดหมดไปสามหมื่นตาแกลอกหมดไปสามหมื่น
ประมาณเก้าสิบต้นนะมะม่วง
โอ้โหนี่รอบคู่เก้าสิบต้นเก้าสิบต้นนี่หนึ่งปีตาขายได้เท่าไหร่
แต่ว่ามันก็ก็ไม่เป็นทุกต้นเนาะ
ไม่ไม่ปีที่แล้วได้เท่าไหร่อยากอยากรู้ว่าปีที่แล้วได้เท่าไหร่
เอาแล้ว
ปีที่แล้วหมื่นกว่าบาท โอ้ก็พอได้อยู่เนาะ
แต่มันไม่สม มันไม่สมบูรณ์พอ
เออก็ต้นมันเพิ่งเล็กๆนี่ไอปีนี้ต้นมันใหญ่ขึ้นใช่ป่ะ
เออใหญ่ขึ้นมันต้นจะเยอะขึ้น
มันก็จะเยอะขึ้น เมื่อปีที่แล้วได้หมื่นกว่าบาท ปีนี้ก็น่าจะเป็นสองหมื่น
สองปีมะพร้าวต้นนี้
เดี๋ยวลองกินนะครับแล้ว
ได้ขายแน่นอน
ขอตากินสักทีหนึ่งก่อนนะ
โอ้สุดยอดสุดยอดครับสุดยอด
เออ ดูว่าต้นนี้มันเป็นยังไง
เอามันคือออกจังสิฮะ
ลูกมันโอ้ย ผมบอกเปรี้ยวลูกมันเป็นทอด
เอาแล้วใครมาตัดมันอย่างเงี้ยตา
ก็ผมนี่แหละตัด
ตัดทิ้งเลยบอก
ตัดเทปีมันเอา
อ๋อ ปีมันตาบอกกินติ
ครับ ไม่
เดี๋ยวถ้ามันออกกลางต้นมาเมื่อไหร่มันก็
แล้วแต่ใครจะกินตัดก็
โอ้เนี่ยมันร่วงนี่ไง
โอ้ อ๋อนี่มันเป็นมะม่วงอันนั้นตัวมะม่วงป่าตัวนี่
เออไปกิน เออมะม่วงเปรี้ยวมาใช่มะม่วงเปรี้ยวมะม่วงพันธุ์ใบ
อืม ที่ว่าพาพาแล้วกินกับน้ำพริกปลาหวานเนี่ยเนี่ย
เออ ทุกวันนี่เออตัวนี้นะจริง
นี่นี่ตาลอกใหม่
อืมนี่ไงทำทำ
ตาจะทำสวนใช่ไหม
ทำร่องปลูกฝรั่งเอาฝรั่งมาลงไว้
โอ้ดูดิน้ำของเขาอะน้ำขุดแค่เนี้ยยังซึมใสน่ะ
น้ำดีมากครับ
ใช่
น้ำใสเลยตา
แต่แล้วเอาฝรั่งมาลงก็จะลงนี่นะพอขุดหลุมไว้แล้วเรียบ
โอ้ทำฝรั่งกิมจู
ไอ้ใส่ปุ๋ยคอกไว้แล้วนี่
อันนี้ใส่ใส่ปุ๋ยคอกไว้หมดเลย
ครับปุ๋ยที่ไว้ใส่ใส่หลุมไว้ให้เพราะว่า
โอ้น้ำน้ำใสมากเลยน้ำน่ากินเลยเนี่ย
ผมบอกเลยว่า
มันจะได้แทรกซึมเข้าดินไงเผื่อว่านานๆแทรกซึมลงดินที่นี่มัน
อ่า
หกโมงไหม
ปลูกง่าย
ไม่นี่นี่ขุดแค่นี้นะตา
เขาก็ขุดขึ้น
โน่
น้ำซึมอ่ะ
น้ำมันมา
ขุดประมาณเมตรหนึ่ง
เฮ้ย
ถ้าขุดมากกว่านั้นดินมันมีที่พึ่ง
ทำไมเนี่ยเนี่ยอันนี้คันแทนาเก่านะ นี่คันแทนาเก่านะ
แถวแถวแถวนี้ทำไมน้ำมันดีจังอ่ะ
เอาไม่รู้มันเลยอ๋อไม่เชื่อ
เขาบอกว่าสายน้ำไง มันมีจึงมี
ถามว่าเนี่ยแต่ก่อนนะ
ใช่นะ
สายทางน้ำ
ตาเนาะ แถวนี้เขาเอาน้ำไปขายเนาะ
อืม
เนี่ยแต่ก่อนพื้นที่ตรงเนี้ย
ลง ลงจากลงจากที่นาไปอ่ะ ประมาณเม็ดเม็ดห้าสิบมั้งนี่
เออเม็ดหนึ่งเม็ดเจ็ดเจ็ด
เคยมีไหม
เม็ดห้าสิบมีน้ำแล้วโอ้โหสบายเลยเนี่ยปลูก
ตอนสมัยแต่ก่อนเขาบอกว่าเอาน้ำตรงเนี้ยเขาเอาไปขาย
มีนาเมษาค่อยมาค่อยค่อยมาดูมะม่วงก่อนไอ้ไหนจะลูกใหญ่กว่ากัน แล้วมันจะมีมากขนาดไหนค่อยมาดู
เจ๋งเลยเจ๋งเลยนี่ผม
ลูกละกิโลนั่นนี่เขียวเขียวใหญ่นี่ลูกละกิโลเจ็ดเจ็ดนั่นนี่
ปลูกง่ายมากเลยแค่ลงนี่ก็รอดแล้ว
ก็มีต้นแล้ว
มีน้ำแล้วมีต้นทุนก็มีน้ำแล้วต้นทุนก็มีน้ำผมชอบมากเลย
นี่ด้านนี้ปลูก
โอ้ยตา หาซื้อที่ได้สวยแท้
นี่ด้านนี้ปลูกป่านั่นนี่
แค่ก็เพิ่งซื้อเอานะ
นี่บ้านนี้ปลูกแต่แต่
ซื้อได้สองปีปีป่ะ
สายนี้ปลูกป่าโดยเฉพาะ
โอ
มาดูปลูก้ป่า
ยนั่นนั่นนั่น
เออ
ตาแกยังปลูกป่าด้วยนะ
ปลูกป่า
ยังปลูกมีปลูกป่าด้วยจะไปดูป่าแก
มันมีทุกอย่างบอกว่ามีทุกอย่างไงห้าสิบอย่างมันคงคงจะผ่านห้าสิบ
โอ้ เว้ย
น้ำจำดูก็บอกห้าสิบอย่างไปเลยจะติดเขาอย่างว่าดูน้ำที่ไข่เขียว
โอ้แล้วถามว่าทำสวนนะ ลงทุเรียนลง
โอ้โหน้ำ
โอ้น้
น้ำอ่ะสุดยอดไหมล่ะ
สุดยอด ใสปิงเลย ครับ
ไม่ต้องไปกู้ธกสดอกให้ทำปีละสามหมื่นปีละสี่หมื่นไปเรื่อยๆก็ไม่มีที่จะทำไม่ได้นะบาทเดียวก็ไม่ได้กู้
ำตาตาตาไม่ได้กู้ธกสเลย โอ้ยบาทเดียวก็ไม่ได้กู้
รถก็รถธกสทำเรื่องไปสามปีไม่ได้ไม่ได้สักที
บางคนนี่โหยหาน้ำนะครับ
คนสุดท้ายไปเอาจ้างรถส่วนตัวกันมาจาก
บางคนโหยหาน้ำไม่ต้องโหยหา
ไปออกไปครับ
รถรถนี่
โอ้ย
แมคโครใหญ่มาเลย
ขุดเขาขุดจักบาทต้านี่
คิดเป็นชั่วโมงเหรอจ๊ะ
หมดเบิดนี่ขุดจักเบิดจักบาท
โอ้ยเขาคิดเป็นคิวไปเลย
เป็นคิวเหรอนึกว่าเขาคิดเป็นชั่วโมง
คิว คิวยี่สิบห้า
อ๋อ นี่นะ
ครับ
โอ้ เจ็ดไร่เจ็ดไร่ใช่ไหมตา
ก็แบ่งโซน
ครับ
เจ็ดไร่เจ็ดไร่
โซนนี้โซนไม้ไผ่
ได้อยู่นี่ดูดูต้นไม้พอดูพยุงมีหมดแล้ว
ถามว่ามันจะลดอะไรยากเนาะห้าปีคุณมาดูเลยตรงนี้จะสวย
ตามไปเรียนรู้วิธีการ
โอ้ยชอบชอบลูกเขยก็ขนมาก็ยอมทำทำมาก็ลูกเขยก็ตัดเอาเลยลงอะไรก็ลง
อ๋อลูกเคยคนมาให้ด้วยปลูกไปเลย
ว่าจะนำสนุนเนี่ยนี่พยุง
อืมเขามีฝ่ายสนับสนุนนะครับก็มีฝ่ายสนับสนุนเรื่องด้านการทำเกษตรเนาะ
ของก็ไม่ได้แถวบ้านเราแต่มาจากกรุงเทพหมดเลย
ก็เขาก็ซื้อมาซื้อมาให้เราซื้อมาฝากเรา เราก็ปลูกไปดูแลให้ลูกให้หลานเจริญเติบโตในวันข้างหน้าเนาะ
การทดสอบทุเรียนใช่ไหม
เออทุเรียนเนี่ย
ชอบน้ำชอบน้ำมีที่สวนที่ตา
การทดสอบทุเรียนนะครับ
เอาเอา เอาทุกอย่างผมว่าจะตีไว้เลย
ไม่แน่นะเนี่ยทุเรียนเนี่ยไม่แน่นะแบบแบบนี้แหละแบบนี้ว่านี้แหละไม่แน่นะครับ
คือเห็นสวยมากเลยครับ
ดูต้นดูต้น
ไปดูสวน
ดูต้นไม้มีอะไรบ้างมีกี่อย่างไปเอง
ที่ก็มีโอ้ยางนาด้วยปลูกนี่ปลูกไว้
ไม้ยางนาเนี่ยยางนาก็มี
ต้นไม้อะไรตา
โอ้ยางนา
ยางนา
พยม
มีอะไรมากมายกำลังกำลังเริ่มปลูกแต่ว่าก็จะมี จะมีฝรั่งและตาก็ทดลองปลูกฝรั่งที่
ไหนต้นอะไร
น้ำมันซึม
น้ำที่น้ำมันมีผมว่ามาจากที่นี่ที่ซึมเข้าไปด้วย เพราะว่าน้ำมันมีรอบ
เออของเขาอยู่เมื่อเมื่อก่อนน้ำมันก่อน
รอบนาเลย น้ำมันมีรอบนามันก็พอเราน้ำมันก็ซึมเข้าไปด้วยในน้ำกันนู่น
แต่ว่าบ้านนู้นก็คือมาหากันไปมาผลสุดท้ายเสมอกันสวรรค์เจอกัน
ครับ เข้าท่าเข้าท่าเข้าท่าดีมากเลยครับ ดีมาก
แต่เดี๋ยวนี้อะมันไม่เพราะว่าเอาอาหารให้กิน
ปล่อยป้าหลายบ่ปล่อยป้าหลายบ่ครับ
ครับ โอ้ยหลายเติบอยู่
อ๋อ
แต่ว่ามันมันมันถึงกินอาหารไปงานสี่โมงสามโมงสี่โมงห้าโมง
ปล่อยแล้วเติบ บางคนบางคนชอบกลัวเสียพื้นที่ รอรอเวลาทำนาอย่างเดียว
โอ้ยทำนามันนี่
นู่น
ทำนา
ดูอะไรต้น
ปลามันจะขึ้นในร่มนู่นนู่นนู่นขึ้นเต็มเลยนู่น
ต้นต้น ต้นประดู่ไหลำเนี่ยประดู่ไหลำ
โอ้ไปดูไหลำ
เดี๋ยวนี้เขาไม่ตามมาที่เลย
ปปดู
เออเขานี่นี่มีไหลงไหลำด้วยครับ
ประดู่ไหลำ
มีกระดูไหลำ
เออ เออ
โอ้ยนี่ไผ่ไผ่นี่ตาเพาะหรือทำไว้ได้ไงเนี่ย
เออนี่ นี่พระทำไว้จะลงนี่ลง
ทำไว้
ลงสองปี
ทำไว้จะลง
ทำไว้รอ
เป็นไผ่
อะไรก็ไม่รู้จะไปว่าจะลงแล้วกับพวกขายยอดขายอะไรมันก็ลง
ไผ่กิมซูไปกิมซูบ่
ไข่แดงครับไข่แดง
อืม
ตัวนี้ไผ่ดำมาสองคอน
ไผ่ดำ
ไข่ดำไข่ดำ
อืม
ไผ่ดำเอามาจากเอามาจากกรุงเทพก็ถุงหนึ่งก็ประมาณสามร้อยนี่
อ่านะครับก็
นู่นปลามันเข้าร่มอะ
อืม
ก็
มีแต่มันจะออกให้เห็นละเดือดเดือด
โดนดูแล้ว
โอ้ทองไปผุดบึ้ง
นุ่นนุ่นป้าปลาสอน
มาตัวเล็กตัวใหญ่มีหมด
ไปช่อนนั้นน่ะ
ปลามันชอบร่มนะเนี่ย
อืม
ไม่ มันเพิ่ง
โอ้
อืมมะ
ลูกไง
อีกห้าอีกห้าปี
มะม่วงสายนี่จะหนาขึ้นเลยนะมันออกแล้วนี่
อีกห้าปีนี้สุดยอดเลยตา
อืม ต้องไปไหนแล้ว อีกห้าปีก็เก็บ
นี่พยุงสองปี
เก็บขาย
สูง
พยุง
สูงท่วมหัวล่ะ
เออสองปี
อืม
สองปีช่วงเข้าหัวแล้ว
อืม ดู
อะนะครับ วันนี้ก็ อะวันนี้ก็เดินการรอบสวนเป็นที่เรียบร้อยประมาณเจ็ดไร่
เรียกได้เฉย
กว่าๆ เจ็ดไร่เศษๆในการที่ทำเกษตรที่ปลูกที่นี่นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณคุณตามาก คุณตาอยากฝากอะไรถึงคนที่อยากจะมาปลูกแนวนี้ความคิดแนวนี้บ้าง
ๆเนี่ย เออแต่แต่ว่าถ้าใครสนใจก็มาปลูกมันก็ได้ แต่ว่าเราถ้าสนใจเราต้องทำจริงด้วยนะ
อืม
แต่ถ้าปลูกทิ้งปลูกขว้างเราไม่ต้องทำดีกว่าเสียเสียเงิน เสียเงินเสียทั้งต้นมงต้นไม้เสียพืชปัจจัยอาหารด้วย
อืม
เราเราต้องเอาจริง
ปัจจัยแรก ปัจจัยแรกของตาที่จะก่อนจะปลูกต้องมีปัจจัยอะไรก่อน
ก็ปัจจัยเอาน้ำนี่เลยก่อน ที่นี่หัวคิดก็ตามมาเลย
อืมแหล่งน้ำนะครับ แหล่งน้ำเป็นอันดับแรก
ครับ ไอ้นั่นก็สามสิบสามสิบห้าเมตรนะทั้งทั้งยาวนะเอาตัวนั้นอันดับแรกแล้วยกคู่ขึ้นตัวนี้ก็ไล่มาเรื่อยๆเพราะว่า
อื ม ครับ อืม
กินไอ้เงินนั่นก็ขายเก็บหอมรอมริบมา
ครับ
ปีหน้าก็ทำปีหน้าก็ทำก็ทำมาสามปีซ้อนนี่นะ
ครับ
คุดนี่นะสามปีซ้อนเลย
ก็
มีไม่กลัวอย่างเดียว
ก็กะอีกอีกอีกสักห้าปีก็พออยู่ได้แล้วเนาะ
ก็ผลผลิตก็ออกเต็มแล้ว
ผลผลิตแต่ทุกวันนี้ก็ผลผลิตก็มีอยู่แล้ว
อืม ก็ก็ก็มีแล้ว
เออก็มีอยู่ขายได้อยู่แล้ววันละสามร้อยสี่ร้อย
ก็ อืม ปีนี้มะม่วงคงจะได้ได้มากได้มากกว่าทุกปีเพราะมันแก่ต้นมันก็ใหญ่แล้ว
อืมครับ เมื่อก่อนเมื่อก่อนตาก็ไม่ได้ปลูกเจ้าปลาก็เพิ่งเริ่มเนาะ
มัน อืม เพิ่งเริ่ม
นะครับ ก็ขอบคุณเนาะขอบคุณคุณตาแล้วกันขอบคุณมากครับ
สามปีสี่ปี
ขอบคุณมากครับ
ครับครับครับ
วันนี้นะครับก็ได้เดินทางมาเยี่ยมที่สวนของคุณตา
เอ๊ะ เอ๊ะแต่ไม่เห็นปลาเนี่ยปลากำลังขึ้น
อืมปลาปลามันหนาว
อืม
ช่วงอากาศหนาวนะครับ ก็ขอบคุณคุณตาแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมเนาะวันนี้ก็ได้เดินทางมา อาจจะไม่ได้ตัวเลขเนาะแต่เราก็ได้ความรู้ในการทำสวนบางที ทุกคนที่อยากจะไปทำแบบเนี้ยทำเกษตรแบบเนี้ยทำเกษตรตามบ้านของตัวเองนะครับ ปัจจัยแรกของคุณตาที่บอกไว้แล้วก็คือน้ำนะครับ ถ้ามีน้ำนะน้ำที่คุณตาขุดที่ผมเดินรอบๆก็คือขุดทั้งรอบเลยทั้งรอบทั้งรอบหมดเลย
รอบในรอบนอก
ครับ รอบในรอบนอกก็จะมีน้ำเอ่อนี่ตลอดแล้วก็ความอุดมชุ่มชื่นที่เนี่ยนะครับ ก็อย่างเช่นปลูกอ่าปลูกมะม่วงมะม่วงก็กำลังสวยอยู่เลยตอนเนี้ยกำลังสวยแล้วก็ปลูกผักก็ง่ายนะครับ ทุกอย่างมีน้ำรดก็ง่ายนะครับ ปัจจัยดีนะครับ ขอบคุณมากครับทุกคนครับสวัสดีครับ
ครับครับ.